ตอนนี้น่าอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยค่ะ เราก็อยู่กับฝูงน้องแกะ ไม่ใช่แพะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ที่นี่ก็คือเขื่อนป่าสักนะคะ จังหวัดลพบุรี ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ search มานะคะ ก็พิมพ์ได้เลยว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย หรือว่าเป็นอุทยานชุมชนบ้านท่าริดนะคะ อยู่ที่ลพบุรีค่ะ ก็จะเจอกับฝูงน้องแกะแบบนี้เลย แนะนำให้มาช่วงประมาณ4 โมงเย็นนะคะ เขาก็จะปล่อยน้องแพะออกมาเพื่อกินหญ้านะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีคุณป้านะคะ เขามาขายหญ้าแล้วก็นมสำหรับน้องแพะด้วยกำละแค่ 20 บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปซื้อหญ้ากันดีกว่า นี่ค่ะเราก็อยู่กับน้องแพะนะคะ ที่นี่ก็คือเขาเรียกว่าอุทยานบ้านท่าริดนะคะ อยู่ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ก็คือแถวแถวเขื่อนป่าสักนี่แหละ เขาจะปล่อยน้องแพะนะคะ อยู่ประมาณช่วง4 โมงเย็นนะคะ แดดกำลังร่มๆเลย แล้วก็เขาก็จะให้น้องๆมากินหญ้า เราก็จะได้เจอกับน้องๆพวกนี้นะคะแล้วก็ด้านหลังก็จะมีอาหารของน้องขายด้วยแหละ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาให้อาหารน้องแพะนะคะ ก็ ผักกำละแค่ 20 บาทเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวเราไปซื้อผักมาให้อาหารน้องกันค่ะ น้องกินกระถิน แล้วเขาก็จะวิ่งเข้ามากันนะ <laughs> ว้าย
ไปเรื่อยๆเดินไปเดินไป
เราต้องเคลี้ยงให้มันไกลๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะมากิน มาลุมกิน หมดแล้ว อู้ ถ้าเกิดว่าเรามีผักน้องก็จะมาลุมเรา แต่ว่าถ้าตอนนี้เราไม่มีอะไรแล้ว น้องก็จะ <laughs> อยู่แบบนี้ ก็คือแนะนำให้มาช่วงประมาณ4 โมงเย็นนะคะ เราก็จะได้เจอกับน้องๆ แล้วก็แดดก็กำลังไม่ร้อนมากด้วยนะ ก็จะมีคุณป้านะคะ เขามาขายผัก ขายนม ใครจะซื้อนมเลี้ยงน้องก็ได้นะ 20 บาทเท่านั้นเอง เราก็ถ่ายรูปสวยมากๆ อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่อะเราก็สามารถเล่นกับเขาได้เลยนะ เพราะว่าแพะที่นี่ใจดีมาก เฮ้ย ตัวเล็ก ตัวเล็ก เหมือนหมาเลยอะ ถ้าตัวเล็กๆอย่างนี้ก็อุ้มได้เลยนะคะ น่ารักอะ เหมือนลูกหมาเลยอะ อุ้มได้เลยนะคะ เพราะว่าแพะที่นี่เขามีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ ถ้าใครอุ้มตัวใหญ่ไหวก็อุ้มเลย ค่ะตอนนี้ก็คือเวลาประมาณ4 โมงนะคะ น้องๆก็ออกมากินหญ้ากัน แต่ว่าแดดมันยังร้อนอยู่ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รูปสวยๆอ่ะ ก็ให้มาประมาณช่วงเย็นๆ สัก5 โมงถึง6 โมง น้องอาจจะเข้าที่ประมาณ6 โมงครึ่งนะคะ เราก็มีเวลาอยู่ตรงนี้จนถึง6 โมงครึ่ง แล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นๆเนี่ยเรามาดูกันว่าแสงแดดมันจะร่มๆแล้วมันจะถ่ายรูปออกมาเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็รอให้น้องทานอาหารก่อนให้เรียบร้อย และเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ ค่ะทุกคนระหว่างรอนะคะ เราก็เดินออกมาตรงทางเข้าก็จะมีเหมือนเป็นตลาดนัดอะเขาจะมาตั้งร้านขายของเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีอะไรกินบ้างนะคะ เพราะว่าน่าจะอีกประมาณเป็นชั่วโมงเหมือนกัน ตอนนี้ก็เลยคิดว่าจะหาของกินเล่นรอก่อนนะคะ นี่นี่นี่ถ้ามองดูข้างหน้าก็คือมีส้มตำ ลูกชิ้น ตรงนี้ก็คือเราสังเกตเห็นว่าคน หลายๆคนนะคะเขาก็มาตั้งแคมป์กันนะบางทีก็คือแบบว่าจะเอารถมาจอดใช่ไหมแล้วก็เอาเก้าอี้เอาโต๊ะออกมากางทานข้าวดูวิวปิกนิกกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบธรรมชาติที่ สบายๆนะ ก็เดี๋ยวหาอะไรกินแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวรอเวลาเดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่นกันค่ะ อันนี้ก็คือ สภาพนะคะ ระวังกันด้วยนะทุกคน เพราะว่าตรงเนี้ยจริงๆคือถ้าเราขับมาจากตอนแรกเราอยู่ตรงนู้นแล้วเราคิดว่าขับมาตรงนี้มันจะสวยกว่าเพราะว่าตรงนั้นมันจะมีแบบฝูงแกะ ที่อยู่โดดๆอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็เลยคิดว่าตรงนี้น่าจะถ่ายสวยกว่าแล้วมันก็อยู่ริมน้ำด้วยก็เลยคิดว่าถ้าถ่ายรูปตรงนี้มันน่าจะโอเคแล้วก็เอารถติดหล่มอยู่ระหว่างรอ คนมาช่วยนะคะ อันนี้ก็คือสำเร็จแล้วรถก็คือขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงด้วยนะคะ และที่นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของจังหวัดลพบุรีค่ะ ก็คือรถไฟลอยน้ำนะคะ อยู่ตรงเขื่อนป่าสักค่ะ แล้วก็ด้านหลังของแนนนะคะ ก็เป็นถนนที่แบบว่าเป็นถนนยาวมากๆนะคะสำหรับถ่ายรูป ส่วนมองไปตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นสถานีรถไฟที่คนเขามาถ่ายรูปกันนะคะ สามารถนั่งรถไฟจากกรุงเทพมาถึงตรงนี้ได้เลยนะทุกคน เราสามารถขึ้นรถไฟจากกรุงเทพมาได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาก็จะมาแวะตรงจุดชมวิวให้กับนักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันด้วยนะ ตรงนี้วิวสวยมากๆเลยนะทุกคน เราจะได้มองเห็นตรงเขื่อนป่าสักตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วจุดนี้นะคะก็เป็นจุดที่เขาจะมาจอดให้นักท่องเที่ยวนะคะ ลงมาถ่ายรูปกัน ตรงนี้สวยมากนะ เพราะว่าเวลามองไปก็คือจะเห็นเป็นรางรถไฟโค้งๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าน้ำมันขึ้นน่ะ มันก็จะขึ้นมาถึงตรงนี้เลย ตอนนี้น้ำมันลงอยู่ เราจะได้เห็นรถไฟเหมือนจอดอยู่กลางน้ำกลางเขื่อนป่าสักเลยนะทุกคนก็ยังไงใครอยากจะมาเที่ยวเขื่อนป่าสักนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ถ่ายรูปสวยแล้วก็เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ ยังไงก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะ แล้วยังไงเดี๋ยววันนี้เนี่ยแนนจะถ่ายรูปไปให้ดูสักเล็กน้อยก่อนนะคะ เผื่อว่าเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆนะคะ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้แนนด้วยนะคะ บ๊ายบาย